แม่คะตอนหนูไปเจอแม่ไม่มีเงินพอไปลงนะกับแม่หนูปังมากได้เงินเป็นสิบล้านในปีนะอุ้ยอนุโมทนาสาธุนะคะหนูมาหลายปีหนูลงไปแล้วหนูได้เงินเป็นสิบล้านหนูก็เลยไม่มาเจอแม่อีกเลยใช่ไหมลูกแม่คิดถึงแล้วนะแซวเลยดีแล้วค่ะเจริญรุ่งเรืองอาจารย์ก็ยินดีด้วยเขาเรียกว่าบุญเก่ามันมีบางคนเนี่ยอาจารย์ให้คิดถึงจุกก๊อกเนาะบุญเก่าเขาพร้อมอยู่แล้วพอเราลงนะให้เขาไปแล้วอะค่ะมันเหมือนเราดึงจุกก๊อกออกอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยอะไรเอ่ยครูบาอาจารย์บุญเก่าเขาพร้อมหนุนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็ได้ดื่มน้ำในนั้นเหมือนเป็นเขื่อนแล้วแบบระบายน้ำออกน้ำในเขื่อนก็ลงมาใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะเออคือบุญเก่าเขาก็พร้อมดังนั้นเนี่ยบางท่านหลายท่านพอลงไปแล้วชีวิตพุ่งเลยก็มีค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็มีมันอยู่ที่บุญของแต่ละบุคคลอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเปิดใจแล้วก็ยอมรับหรือเปล่าว่ามันเป็นเช่นนั้นแต่ต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องด้วยนะขยันทำมาหากินวิชาการมันเป็นส่วนเสริมเสริมมากเสริมน้อยอยู่ที่ความศรัทธาว่าคุณศรัทธาครูบาอาจารย์มากแค่ไหนปฏิบัติมากแค่ไหนแล้วก็ตั้งใจทำงานในทางโลกแล้วก็เป็นคนดีด้วยหรือเปล่าอันนี้จะพูดตรงนะว่าวิชานัพยากรเวทเนี่ยอาจารย์เรียนกับพ่อสุชาติเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นวิชาเอกของสำนักนะใครรู้จักสำนักอาจารย์แล้วไม่มาลงวิชาเนี้ยเหมือนไม่รู้จักกันนะวิชาเส้นวาสนาวิชาทอกกับดวงเนี่ยเป็นวิชาที่อาจารย์ใช้อาจารย์ทำแล้วมันเป็นการเสริมให้ลูกศิษย์ได้ดีแต่วิชาที่เป็นเพชรน้ำงามวิชาเอกของอาจารย์จริงๆคือพยากาลเวกนะสำนักของอาจารย์ที่อยู่มาเป็นสิบสิบปีด้วยวิชานี้เลยนะถ้ามีคนถามว่าอาจารย์นับถือวิชาไหนมากที่สุดใช้คำว่ามากที่สุดไม่ได้หรอกแต่ใช้คำว่าไม่มีการเคลือบแคลงและสงสัยในวิชาคือวิชานี้เพราะวิชานี้อาจารย์ได้ถ่ายตัวจากพ่อสุชาติอาจารย์ปฏิบัติกับท่านอยู่ประมาณ สามสี่ ปีอาจารย์รู้จักกับท่านเนี่ยตั้งแต่ตอนอาจารย์อายุประมาณยี่สิบเอ็ดอาจารย์ได้วิชาเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ตอนนี้อาจารย์เลขสี่แล้วใช้วิชาเนี้ยให้ลูกศิษย์มา สิบเจ็ด สิบแปด ปีคุณคิดว่าวิชาเนี้ยมันจะขลังไหมแล้วอาจารย์เชื่อมั่นวิชานี้นะแล้วตอนที่อาจารย์เรียนกับพ่อแกก็ลงคาถาลงฟันลงลิ้นลงตาให้แล้วอาจารย์ไม่เคยผิดข้อห้ามเลยสิบกว่าปีถือของไว้ได้สิบกว่าปีจนมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วอาจารย์กล้าพูดว่าถ้าไม่ผิดข้อห้ามไม่เสื่อมไม่ต้องมาลงซ้ำก็ได้จะลอดราวผ้าจะกินฟักแฟงจะอะไรเงี้ยถ้าไม่ผิดข้อห้ามคือไม่ด่าพ่อด่าแม่ทั้งของเราและผู้อื่นสบถคำว่าพ่อคำว่าแม่หรือถุยน้ำลายออกมาจากถุยน้ำลายลงโถส้วมข้อห้ามอาจารย์มีแค่สองอย่างอาจารย์จะบอกเลยว่าไม่เสื่อมแต่บางคนเนี่ยเขาอยากเจออาจารย์ปีหนึ่งก็มาลงครั้งหนึ่งจะได้เจอกันบางคนหาเรื่องสี่เดือนลงทีคิดถึงแล้วแต่คนใครจะจองคิวลงนะตอนนี้คิวถึงแค่เดือนมีนาคมยังว่างเดี๋ยวพอเลยมีนาปุ๊บมันจะไม่เทศกาลลงนะแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมกลางปีเข้าสู่ไตรมาสที่สองเหล่าบรรดาเซลล์ทั้งหลายจะจองคิวอาจารย์ฉ่ำแล้วนะเพราะว่าอาจารย์ขาโดนกระตุ้นยอดแล้วค่ะ <laughs> ต้องรีบทำงานแล้วต้นปียอดตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าจองตอนนี้ยังได้คิวนะเดี๋ยวจองตอนนั้นสู้กับเซลล์คนอื่นนะบอกไว้ก่อนเฮงปังร่ำรวยค่ะสวัสดี